ทิศแม่เลยมึงอย่าทำไมแม่จะวัวเล่งตา เก่งในมึงไปเก็บที่ไปตัวนั้นนะ ใส่ตรงไหนโทษตรงนั้น
อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตารา อาจาริยูปการะตะ มาตาปิตาจยากตาปิยะมะมังสุริโยจันทิมาราชา
นะคุณนะ ปีปอง มานานแล้วเหรอฮะเนี่ยมาแล้วกูว่าเจ้าหนูเฉียดมดไปเจ็ดตัวแล้วฮะนี่ อีวินมึงหยิบเนื้อแดงมาสิ ฮะมานั่งแกกูนี่มาคุยตามอะไรจะคิด เอ อุ๊ย ไอ้เหี้ยเดินไม่แล่เลยอ่ะโอ้ เอ้ยเจอไรแล้วน้องอ่ะ ติดจบปลายดีมีหนึ่งไม่ออกอะไรเป็นหนึ่งนิดนึงนะ น้องเนียงไหม น้องเนียงใช่ไหม วีวาเลียวเห็นอยู่ในเฟซใน TikTok อ่ะ แต่ อยู่ไม่เหมือน
ปีซักเล่แต่พระเอกมันกำลังจะคลอดหูนางเอกแล้ว น้องไม่กล้าเล่น้องเขินจังวิซัก อุ้ยตื่นเต้นจังน้องเพิ่งมาเคยเลยนั่งครั้งแรกวิซักค่ะ
นาเลิมวัดดีค่ะมาแต่ไหนนี่นาเลิมคะ ตายแล้วหิ้วมาเอ็นนาเลิมไปหลักแกงงานไข่แม่ลาวยังไม่เลิกนาเลิมนะนี่ใช่หลักแกงฉันขอสักทีนะเลิมเลิกนะเจ้าภาพก็ลงทุนมากหมูแพงกับข้าวแพงเพียนไม่ กูตาเห็นกับตาพอดีจูนี่นะเขาเรียนออนไลน์มานั่งเล่นเกมอยู่มึงอย่าดื้อแรงตาโลกับแม่ตากว้างลาวตากว้างมึงโซ่กับแม่เนี่ยอยู่เหรอฮะกูแม็ดไอ้เกี้ยวจากว่า กูจะ จูนี่เหรอ จูนี่ อีจูนี่ การบ้านมึงทำแล้วเว้ยหนังเล่นอยู่แรงวันเย็นมึงไปหยิบการบ้านมาทำไป สักทีก่อนมึงไม่ต้องลองไม่ต้องทำใจลอง น้อยอ่ะไม่เห็นเจ้าภาพคนเดียวอยู่ในมดอ่ะนู่นน่ะทองมากันน่ะทองมากันตัวงานนี้นะปลือไม่มานะทองงานแม่คนรวยตายก็ต้องมาใช่ไหม เดี๋ยวฉันเข้าไปธุระในครัวเดี๋ยวนะทองนะ เอาแกงไล่มังวันดีค่ะแม่ลูกผายสุตีหลักของแม่มาแลมาเยี่ยมแม่อุ้ยปีซักมาแล่หน้าแม่ตาสดชื่นขึ้นมากเลยนี่หม้อว่าดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะแม่คะค่ะ ปีซักเอามานี่มา มาแล่เร็วมาแล่เร็ว หน้าจอ อะ ไอ้ไรว่าหลอดเกงนี้ครับหลอดมือเปลือเยียบหน้ามึงไม่แล่มั่งถือว่าเป็นเบนนิดนึงทำเป็นร้อยมึงคอยแล่ตา เปียกแม็กกูจะได้กูเดี๋ยวตากูมีเบี้ยเดี๋ยวกูซื้อเรือบินเคขี่ใส่หัวมึงเลยทำเป็นร้อยครับอะไรเลยล่ะ คว้าได้ดีก็ที่ไหนมือแพ้ทั้งวันแล้วกูวันนี้ อีทองมึงนามั้งไหมเอามายืมมาลอยก่อนดิ ไม่โตกเลยกูวันนี้ไปพอปีจูลี่มากันนี่เลยดวงไม่ดีเลยอีเปรตนั่นเอา หัวเด็ก ตายไม่ไหวโหฉันปีนี้เลี้ยงกุ้งได้กำไร60 ล้าน เอาหนูมาแต่ไหนกันแต่แม็กกับพี่ๆน้องๆนี่มากันทั้งหมู่บ้านเลยไหมคะว่าดีค่ะหน้าท้องว่าปรือ ยืมเบียร์80,000เหรอ ปันนี้นะหน้าท้องนะจะนายไป100,000แล้วกันเห็นพวกเตือนบายๆฉันช่วยไปแล้วกันนะคะ หวัดดีค่ะหวัดดีนะซีหวัดดีนะเริ่มกันนะคะหวัดดีทุกคนเลยคนจังวันนี้ในลาดเล่านะฉันไม่ได้มานานซะแล้วน้องพอดมันปรือมั้งน้องใครดีไหมผีไม่ได้มาอุดหนุนนานแล้ว เอานู่นน่ะเทียนมากันน่ะเทียนหวัดดีค่ะทากันลาแล้วนะ เออ สั้นจังนะเทียนไม่ต้องสั้นตามสบายเลยสื่อของตามสบายใช่ไหมเยว่าอะไรที่นะเทียนนะ หวัดดีเจ้าเทหรือหวัดดีเจ้าเทและหวัดดีเจ้าเทเจ้าทางกันนะคะให้คุ้มครองลูกหลาน ถ้าถามจุลีว่าเคยมีเรื่องของรักในวัยเรียนไหมอันนี้จุลีก็ต้องตอบว่ามีค่ะ <laughs> เขินจังค่ะคือถ้าเราย้อนไปในอดีตด้วยความว่าที่บ้านเนี่ยฐานะค่อนข้างจะลำบากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณแม่ให้เงินมาโรงเรียนก็ ค่ะพี่ซี่เนี่ยบอกถึงเลยว่าชาเนี่ยพี่ซี่ค่ะคนมากนะวันนี้นะ พี่ซักมานี่เร็วมาไหว้แม่เท้าก่อนแม่เท้านี่พี่ซักเป็นนายกอบตอยู่ค่ะพี่ซัก ดันตาจวนเป็นน้องแต่บ่เท้ามารู้จักกันไว้อุ้ย พี่เตี้ยนดดีค่ะพี่เตี้ยนมาไหนพี่ซักมาแล้งกันในเรื่องที่มา ว่าชีวิตนี้จุลี่คนนี้ยังมีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสกับผีอยู่เลยไหม พี่ซักเคยคิดอีหลับผิดชอบบ้างไหมเคยคิดอีแคบเคยคิดอีเดินเรื่องเร็วๆไหมอ่ะฉันก้อยมา7 เดือนแล้วฉันแรงตลอดพี่ซัก เธอแต่งคล้องอะไรนักหนากับม่อมจูดเขาอ่ะ แม่เฮ้ยแม่ตามกันอยู่7 เดือนแล้วกูว่างไอ้ปอบผู้ใหญ่ยุงนี่วัดดีพี่ยุงตัวไปอยู่ไหนมาตัวไปกินมั่งลูกบ้านแต่ว่าฮะนี่ฉันปลำฮะตัวไอ้เส้นปีในกรรมของแม่พี่ซักไงให้ผู้ใหญ่เซ็นพยาน โลจักคนเมื่อดีจุลี่หน่อยไปแล้ว ทำไรได้แต่เขาว่าดีกูทำ โอมข้าแต่ความแรงของเจ้าเปลวเจ้าน้ำ